เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเอง Ratcha วันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วงรีวิวสั้นๆกันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับตัวละครหน้าปกซายะ ก็เป็นตัวละครที่ผมเพิ่งได้มานะ ก็เลยไม่ได้ปั้นที เอาละไปดูค่า status ดีกว่า ไปกัน เอาละครับมาอยู่หน้า status ของซายะกันแล้ว ก็ ซายะเป็นตัวละครที่เกิดมาเป็น 3 ดาวนะ แล้วก็ได้ค่า L2D มาตรงค่าความสามารถ8อะนะ มาดูค่า status พื้นฐานกันดีกว่า ค่า status พื้นฐานก็ ทุกค่า balance หมดอะนะ ก็เป็นตัวประเภทแนวหลังด้วย แต่ไม่ใช่ striker ที่เอายืนหน้าแต่เป็นตัว support เป็นสาย special เอาละมาดู skill ดีกว่า skill EX สร้างความเสียหายต่อเนื่อง 126% ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีเป็นเวลา 8 วินาที ถือว่าแรงเลยแหละ แต่ใช้ค่าคอร์ส6ถือว่าเยอะไปนิดอะนะ ไปดู skill ดีกว่า
この瞬間を待っていたのだ。痛いの痛いの。気が利きますね。
skill พื้นฐาน ลดค่า crit ของศัตรู1เป้าหมาย 12.1% ทุก 20 วินาที เป็นเวลา 20 วินาที สร้างความเสียหายพิษต่อเนื่อง 36.5% ของค่าโจมตี เป็นเวลา 20 วินาที ถือว่าเป็น skill ที่ดีมาก เอาไว้ใช้สำหรับบอสแดงที่จะมาในอนาคตได้เลยนะเนี่ย ไปดู skill ดีกว่า
実験記録001、観察開始。
skill ตัวเพิ่มค่าโจมตี ถือว่าดีเลย เอาไว้ sup skill EX ได้ skill รองเพิ่มค่า crit ของฝ่ายเรา อันนี้ควรอัพมากๆ ควรอัพเนี่ยนำ แล้วก็ตามด้วย skill นี้ตาม แล้วอันนี้ อันต่อไป ต่อไปการอัพดาว การอัพดาวสำหรับผมคิดว่าซายาเหมาะสำหรับทำเป็น4ดาวมากเลยนะ แต่หาเศษยากไปหน่อย แต่ถ้าใครทำ4ดาวได้นี่ใช้แทนฮิบิกิได้เลยนะเนี่ย การใช้งานเห็นว่าอยู่ที่ในเมืองเป็นหลักก็คือ PVP ก็ดีนะ ใช้แทนฮิบิกิใน PVP ได้เลยแหละสำหรับซายา แล้วก็บอส raid บอสแดงก็ใช้ได้นะ แต่ส่วนใหญ่คงจะเอา heal ไปมากกว่านะ แต่ถ้าใครต้องการทำ damage top หมื่นซายาก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะ เอาละ ไปดู L2D กันดีกว่านะ เพราะว่าซายามี L2D ด้วยไม่ได้ทำมานานละ ไปดู L2D กันดีกว่า ไปกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บาย
僕様らしくない。こんなミスをするなんて。なんてことだ。先生から目が離せない。先生、僕の前から離れ、やっぱり離れないで。このまま少しだけ一緒にいて。困ったのだ。でも、どうしても先生から目が離せない。